น้องคินครับ น้องคินครับ สวัสดีคุณแม่ก่อน น้องคิน สวัสดี สวัสดีคุณแม่ก่อนเร็ว ทูจ้าก่อนเร็ว ทูจ้ายัง ทูจ้าสิ น้องคินครับ ดื่มนมไหม อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อย่าพึ่ง แป๊บนึง อย่าพึ่ง เอานี่ อ่ะ อ่ะนม เค้งเลย เค้ง เค้ง อืมอืม น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงเลย <laughs> อืมร้องไห้ทำไม หนูร้องไห้ทำไมครับหืมหนูร้องไห้ทำไม บอกคุณแม่สิ น้องคิน น้องคินครับ น้องคิน น้องคิน อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม